สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ มาดูกันค่ะ วันนี้นะไปส่งลูกชายได้อะไรมาเป็นกับข้าวเช้านะคะ นี่นี่แน่แน่นี่อะไรเอ่ย ข้าวปลาแกะทุกคน ให้ทายค่ะเท่าไหร่คะ อันนี้สามสิบห้าบาทนะคะ สามสิบห้าบาทค่ะ ก็มีปลานะคะปลานิลเนาะ แล้วก็มีไข่ให้ฟองนึงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำพริกน้ำปลานะคะ คือมันอร่อยนะคะ เจ้าไหนที่หนูซื้อมากินซ้ำๆเนี่ยก็คือถือว่ามันอร่อย แล้วหนูก็ชอบ แล้วเจ้านี้ข้าวเขาก็ดีกว่าเจ้าอื่นนะคะ บางเจ้านี่ข้าวจะแข็งนิดนึงค่ะทุกคน ก็กินอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ตอนเช้า อืมกินข้าวเช้ากับหนูนะ กินข้าวกับปลาแกะ สามสิบห้าบาท ไข่เจ้าเนี้ยค่ะ เคยทำสั่งไปทำบุญงานวันเกิดนะคะ ฟิตออยล์นะคะ พันมิลลิกรัม <laughs> กินก่อนนะคะทุกคน ก็เขาให้กินระหว่างข้าวนะคะ แล้วเมื่อเช้านะคะ ได้น้ำ น้ำมะพร้าวค่ะทุกคน น้ำ น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ นี่ขวดละสิบบาทนะคะ เอามาสองขวดเนาะ นี่ค่ะ กินแบบนี้นะคะ คือไม่ได้พิถีรีตองหรือว่าอะไรค่ะ ชีวิตบ้านๆก็ วันๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าฟิกว่าฉันต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ก็ได้อยู่เนาะ ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยนะคะทุกคน <laughs> ก็จะกินแบบบ้านๆอย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่คนเดียวนะคะ ก็กินอะไรง่ายๆเนาะ เช้ามาพอส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จเนี่ย ก็แวะซื้อกับข้าวนะคะ แล้วก็มากิน เราก็ไม่เป็นคนบ้านๆอ่ะ คือไม่ได้ พิธีรีตองอะไรนะคะ เกี่ยวกับการกินแล้วมาจัดเอ่อหรูหราอะไรเงี้ย คือไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะ คือเป็นคนแบบบ้านๆมากๆ <laughs> ถ้าใครคบก็จะรู้เลยว่าเราบ้านมากนะคะทุกคน ดูเวลา เพราะมันได้จะคลิปได้ห้านาทีนะคะทุกคน ห้านาที ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนูด้วยนะคะ ก็ จะได้แจ้งเตือนนะคะ ในคลิปต่อๆไปของหนูว่าหนูจะได้ของถูกๆอะไรมาทานนะคะ ในตอนเช้าของถูกๆแล้วมันดีนะคะ ก็ยังไงขอขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ติดตามรับชมค่ะ